สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานกุหลาบแคระค่ะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว สี่สิบเซนติเมตร สี่เส้น พับด้านหนึ่งลงมา สิบเซนติเมตรนะคะ หันด้านสั้นขึ้นข้างบนค่ะ เสร็จแล้วมาทำเป็นฐานสี่ตามแบบนี้ได้เลยค่ะ ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วใส่เหรียญ จับริบบิ้นด้านสั้นมาทับเหรียญ ทับต่อกันไปเรื่อยๆ จนครบสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่สอดเก็บตรงช่องว่างของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ กลับด้านสอดเก็บปลายริบบิ้นเส้นสั้น เราจะสอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ กลับด้าน เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง พับเฉียงไปทางด้านขวา ใช้มือซ้ายล็อกไว้นะคะ จับปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวาค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลาง อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบน พับลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวา จับปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ทางด้านขวา ดึงให้กระชับค่ะ ทำเหมือนกันแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นมาซ้อนทับกัน โดยให้เส้นที่หนึ่งอยู่ด้านล่าง เส้นที่สอง สาม สี่ อยู่ด้านบน จับเส้นที่สี่ เส้นที่อยู่ด้านนอก อ้อมหลักตรงกลาง บิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วสอดลงข้างหลังเส้นริบบิ้นที่เรากำลังโค้งอยู่นะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ทางด้านล่าง ดึงให้กระชับค่ะ อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุด บิดไปทางด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องว่างใต้ฐานดอกนะคะ ต่อไปเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอก พลิกไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วสอดลงตรงช่องที่อยู่ถัดไปค่ะ ทำไปแบบนี้จนครบทั้งสี่เส้น ดึงให้กลีบเท่ากันค่ะ ต่อไปเริ่มลายใหม่ เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย พับมาทางด้านหน้า จับปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลัง แล้วบิดเข้าด้านในหนึ่งครั้ง สอดลงตรงช่องใต้ฐานดอกค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ทางด้านล่างค่ะ อีกครั้งค่ะ พับริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย พับมาด้านหน้า จับปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลัง แล้วบิดเข้าด้านในหนึ่งครั้ง สอดลงตรงช่องว่างที่อยู่ใต้ฐานดอกนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ทางด้านล่างค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้น เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดกลีบให้เท่ากันนะคะ ตัดปลายริบบิ้นออกด้วยกรรไกรซิกแซกค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ